สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Thedanhihi แล้วอยู่กับผม เกม Cookie Run Kingdom มาอัปเดตวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวออกมาเองเลยเฮ้ยเอาดีไหมไม่เอาดีกว่าอัปเดตวันที่9ใช่ปะถ้าไม่ผิดก็ขออภัยด้วยก็ผมก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับคุณดูคือหมดใจเฮ้ยไม่ใช่หมดไฟ แล้วทีนี้ผมก็จะมา run วงการ Cookie Run Kingdom เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ38เลยเหรอแม่งเยอะอยู่นะเนี่ย คือผมก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็ทำคลิปให้คนดูดูเลย แต่ผมดูมาส่วนหนึ่ง เนี่ยผมทำดูส่วนหนึ่งผมจะเล่นของ Black Pearl นะครับ เพราะว่าผมจะการ Black Pearl ใช่ ตัวไหนดี นี่แล้วกัน ก็ตัวใหม่คุกกี้ชื่อว่าไม่อะไร อะไรนะคุกกี้ตัวใหม่เขาเรียกว่าตัว เชี่ยอะไรวะ โทษนะครับคนดูก็ อ๋อคุกกี้รสลูกอมมิ้นท์แบบว่ามันลูกอมมิ้นท์ฮะ อันนี้มิ้นท์เหรอ สาย support แนวหลัง ฟื้นฟูพลังชีวิต 90% ของพลังโจมตีลด debuff 35% ลดความเสียหายเพิ่มเติม 14% 15 วิโล่พลังชีวิต 15% ของพลังโจมของพลังชีวิตดิของพลังชีวิตสูงสุดนาน 5 วิ ความเสียหายจากคลื่นมิ้นท์ 607.4% ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยคลื่นมิ้นท์ฟื้นฟู พลังชีวิตเทียบเท่ากับ 95% ของความเสียหายจากคลื่นมิ้นท์ฟื้นฟูสูงสุด 200% ของพลังโจมตีปัจจุบันของคุกกี้รสคุกกี้มิ้นท์ ตั้งแต่ cool time นะครับเพราะว่า คุกกี้รสคุกกี้มิ้นท์ <laughs> คุกกี้รสลูกอมใช่ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วตอนแรกผมจะไปแอลอยู่อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไร แล้วก่อนมีกิจกรรมเช็ครายชื่อรายวัน แล้วก็นี่ไงเต็มเลย อุ้ย18เลยดูเยอะๆแบบ500 แพสฟู สาย นี่ก็เป็น episode นะครับเคลียร์อ๋อเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับเพราะอุ้ยนี่ เดี๋ยวผมจัดให้คนดูสักตาแล้วกันแป๊บนึงเนาะ อันนี้ก็ arena เขาก็ปรับใหม่มาเหมือนเอ้ย arena รีแล้วเหรอ รู้ว่ามันไม่เลยอุ้ย 80,000 ขออนุญาตแคปหน้าจอเลยแล้วกันเชี่ย 80,000 ไหนดูเพชรหน่อยโอ้โหเพชร โอ้โหเยอะจังเลยอ่ะดีใจ ร้องไห้แบบเหี้ยหยอก หยอกเล่นนะ ผมก็ได้รีแรงแล้วครับปุ๊บ ปุ๊บ 170,000ฮะอีก500เพชรแม่งไม่ให้ผมอ่ะ โหเกมแม่งเกมร้ายจัด เกมใจร้ายไม่เล่นด้วยแล้วนะ ผมไปเล่นด้วยเกมแล้ว ทำไมเกมต้องใจร้ายกับผมด้วยอ่ะคุณกิตนะครับ เฮ้ยมันมาแปลกว่ะ แล้วเราดูทีมยังไงอ่ะคนดู อ๋อเนี่ย ที่เฮ้ยอันดับหนึ่งเฮ้ยมันแบบมันสามารถไม่สามารถปิดได้แล้วเหรอ เอาดีไม่สามารถปิดได้จริง ทำไมป้าเขาที่เขาไม่เล่นกันแล้วเนี่ย ป้าเขาเรียกเขาไม่เล่นกันแล้วเหรอ อุ้ยโคตรสวย ผมก็ตั้งค่าทีมแป๊บนึงเนาะ เอาทีมแบบเดิมก็ได้
อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า
1,200,000 โอเคพอละ อันนี้น่าผมตีให้คนดูให้สักรอบแล้วกันแบบเป็นการเปิดเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม1,400,000ทีมนี้เอา1,400,000เลยปะตี1,400,000เลย
ดูมังกรแดงในตำนานให้เต็มสองตาซะ
โหผมอีกอะพลัง พลังก็แค่พลัง มั้งนะ เดี๋ยวแสงจันทร์ผมใช้ skill เป็นตัวที่2เลยนะครับเพราะว่า
ให้เป็นหน้าที่ข้าแห่งชัยชนะ
มันจะแหลกๆนิดนึงนะครับผมขอโทษด้วย
ความแค้นแห่งความแค้นแห่งดวงดาว
กำกระหม่อม
ไม่ถึง
แสงจันทร์มันอย่าเพิ่งลูกโอ้โหโคตรแรงใจเย็น
ให้เป็นหน้าที่ข้า
แสงจันทร์กูเข้าไปปั๊บ
เป็นหน้าที่ข้า
มังกรกระโดดย่ำกระหม่อมอ้าวทำไมทีมมันตายหมดเลยอ่ะ
ฝันแห่งชัยชนะ
เดี๋ยวที่ผมตึงเงินไป ตายสวย น่าจะผมว่ามันแหลกก็ขอไปด้วยนะครับ
เป็นความฝันที่สุขสกาว
เฮ้ยใช้ได้แต่เนี่ย ให้ตายสิเราต้องมาเล่นเกมที่อะไร เฮ้ยเกมที่อะไรเกมที่สนุกมากว้าวได้โปรไฟล์แล้ว โอ้สวัสดีผมพิกบู สวัสดีครับผม เชียร์ไม่เอาละ ได้ เดี๋ยวผมใส่ของคุกกี้ เฮ้ยไม่ใช่คุกกี้ดิ เอาชื่อหาไม่เจอนี่ไง ติดตั้งรูปบ้าน แล้วเหรอ เฮ้ยมีแรงใหม่ด้วย อุ้ยเอาดิ เอาจริงเดี๋ยวครับ คุยผมได้80,000เพชรคนดูคิดดูเชื่อได้ไม่เยอะจังเลยนะครับ ไม่อยากจะโม้เลยพูดจริงแต่โม้ไปแล้วขอโทษด้วย <laughs> ก็90,000เพชรเลยว่าแบบก็ไม่ได้แอคหรอกเนาะไม่ได้แอคเลย ก็แค่90,000ใครใครก็ได้อยู่แล้ว90,000เองโคตรน้อย น้อยมากเลยเปล่าคนดู อัพเลเวลเป็นเลเวล4นะครับ500สวย อันนี้ผมจะใส่เป็น damage ล้วน เพราะว่าผมอยากอัพให้กับคุกกี้แบบเพราะว่าผมชอบมาก ใส่ damage เอ้ย โอ้ใส่คูทามมาปะ แบบพวกใส่ damage ก็ได้เนาะ คนดูดูแบ็คโพดิสวยจัดเลยนะเว้ย
คุกกี้น่ะไร้เดียงสาจะตาย
ดูเหมือนแคนดี้เนาะ ก็แคนดี้นั่นแหละ
แค่ขอให้ช่วยก็หลงกลแล้ว
ข้าขอให้ช่วยกันลงกันแล้ว นี่นะครับมาดูก็ดู ปุ๊บผมดูรอบนึงเลยเนาะ ดูปุ๊บเปิด skill มาปั้มรถเกาะรถอะไรก็ไม่รู้อะดูไม่ทันอะ ความเสียหายจาก skill ของเพื่อนร่วมทีมจะเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายของศัตรู เอฟเฟกต์บวก10เปลี่ยนเวลาต่อเนื่องของคุกกี้วาลี คุกกี้วาลีคุกกี้ธนะวะ10เลยเหรอ เฮ้ย100,000แล้วครับน้องดีใจค่ะแคปหน้าจอแป๊บนึงแดนชอบเลยแดนชอบ โอ้โหแม่งเยอะจัดเลยเอ้ยมันเรียงวะ อะไรนะ อะไรที่มัน สื่อผู้พิทักษ์ใช่ สื่อผู้พิทักษ์มาเรียงครับมาดู แบบสุ่มเลยได้เลยป้า โอ้เอาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออก เข้าอะไร เฮียเนี่ยจะออกตัวใหม่จะไม่เป็นตู้เพิ่มเรทวะ เราไม่ได้สุ่มตู้เพิ่มเรทใช่ปะ แค่ของ ลีเจอะไร skin แห่งตำนานไปพบเลย อุ้ยเอฟเฟกต์โคตรอลังการขออนุญาตครับต่อเพื่อผมเอาไปเป็นหน้าจอเกมเช็ค โอ้โหสุดเด็ดเผ็ดมัน ผมจะแลกได้ปะ อุ้ยมันมีให้แลกอ่ะ skin ใหม่อ่ะ สุ่มเลย ครั้งต่อไปมา สีทอง ครั้งสุดท้ายมาได้ ครั้งสุดท้ายพอ หมดตู้แล้วครับ ได้หมดตู้แล้วแต่ไม่มีเลยแล้วเหรอได้ขอโทษ ได้ไม่มีเลยแล้ว เดี๋ยว5 วันมันจะเลยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาสุ่มให้คนดูดูเลยก็ไม่อยากจะโม้ไม่ได้โกหก100,000เพชรคนดูคิดได้ไหมล่ะ สำหรับผมนะผมว่าคุณรู้ว่ากี่ดาว100,000เพชรอะ ถ้าผมคาดนะเพราะว่าน่าจะประมาณ2 ดาว2 ดาว 3 ดาวได้100,000เพชรนะ100,000คูณ100,000ฮะ100,000หาร3,000ได้เท่าไหร่อ่ะ สามใช้ได้100วะ น่าจะสุ่มได้ประมาณ30 กว่าครั้ง32 33ใช่ครับ32 33นี่แหละ อัพตัวอะไรดี เชี่ย แดนชอบจัดเลยครับ โหเต็มด้วย มาเรามาอ่านคุกกี้ skill เอ้ยอะไรวะ
บนท้องฟ้ายามค่ำคืน
อ๋อไม่มีแล้ว เรามาอ่านคุกกี้ skill ตัวใหม่กันเลยละกัน
คงมีกลุ่มดาวหงส์น้ำตาลอยู่ที่ไหนสักแห่งละสินะ
มา เฮ้ยเราอ่านแล้วไอ้เหี้ยแดนโคตรหลอนน่ะโทษนะครับที่ผมอ่านมันไม่เพียงพอผมนอนแค่2 ชั่วโมง แล้วก็มี stage พิเศษของท้องทะเลแห่งนางเงือกผู้เฝ้าฝัน ฮะใช่ปะ
ดูนั่นสิ ท่านดวงจันทร์กำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ความมืด
ดูนั่นสิ ท่านดวงจันทร์กำลังซ่อนตัวอยู่ในความมืด
ในคืนที่ท่านดวงจันทร์ซ่อนตัวอยู่แบบนี้
ในที่ดวงดาวซ่อนตัวอยู่แบบนี้ จะได้ยินเสียงกระซิบของคลื่นด้วยล่ะ
จะได้ยินเสียงกระซิบของคลื่น
พูดจำไม่ได้
เธอเองก็อยากฟังงั้นเหรอ
ว่าเธอก็อยากฟังงั้นเหรอ
งั้นจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ล่ะ
เราจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ล่ะ
เรื่องราว
โอ้โห เรามาฟังเสียงของคุกกี้ตัวใหม่แป๊บนึงผมจะได้ภาพแบบตึงๆด้วยเด้อ เชี่ยพูดดิ
ใช้ศาสตร์แปรธาตุ
น่าจะไม่มีพูดปะ ผมกดแวมไพร์มีแวมไพร์พูดอย่างเดียว ใช้ศาสตร์แปรธาตุ ทำงานหนึ่งทำงานทำน้ำองุ่นฉันดีไม่ได้เลย ก็ต้องได้สิ คุกกี้ พิวเจอรี่ฟิส คุกกี้ คิมสันโครอน เป็นคุกกี้ตัวใหม่นะครับมี2ตัว3ตัวดิเดี๋ยวมันก็มาแล้วคุกกี้ตัวเนี้ยพวกเนี้ยน่าจะ regen แล้วก็นี่ก็น่าจะ regen นะ เราค่านอ่านอะ <laughs> เราขี้เกียจอ่านอุ้ยได้3เลยเวอร์ ไหนเราจะกดให้หมดเลย โอ้ยเจ็บแขน นี่คือ normal กับ hard ผมงั้นผมเล่น hard แล้วกัน hard ตัวอะไรอ่ะ จำเป็นต้องเข้าร่วมทีม ไอ้เหี้ยถ้าปิ้งมันอย่างโง่เลยวะ ขอโทษด้วย อย่าดู skill มันน่ะน่าจะสวยนะดูแบ็คพอล ลูกรักสมัยก่อนตอนนั้นมีแบ็คพอลใช่ไหมที่ผมสุ่มได้ครั้งแรกลูกรักผมเลยแม่งโคตรแรงโคตรโหด
ให้เป็นหน้าที่แห่งชัยชนะ
เฮ้ย เอาดูก่อนดู skill มัน โอ้โหมันไม่เปลี่ยนนะเพราะมันไม่ได้อัพเนาะฮะเกือบตายหมด
ความแค้นแห่งดวงดาว
ฝันแห่งชัยชนะ ให้เป็นหน้าที่ข้า
คือเกือบตายหมดทั้งทีมลืมดูเลย แบ็คโพแบ็คโพกดแบ็คโพใช่อะไรเนี่ยครับ
ขอมอบชัยชนะให้แก่ดวงดาว
นี่คืออะไร พอก่อนละกันเราจะเป็นเล่นอีกอันนึงเขาเรียกว่า อะไร รับไปก่อนละกันค่อยว่ากันทีหลัง รับ ต้องมีติอะไรติดตามไปด้วยงั้นสินะ งั้นผมก็ เอาออกแล้วก็
ระวังข้างหน้าด้วย
เอาเพียวใส่ดีกว่าเพราะเพียวมันน่าจะฮิวแรงอะ แบบฮิวทีเดียวแรงที่สุดแล้ว ในเกมแล้วมั้ง ถ้าเราสตาร์มันยังไม่ตายแบบฮิวแบบเลือดเต็มทุกตัวอะไรเงี้ย
ฝันแห่งชัยชนะ
ความแค้นแห่งดวงดาว
ผมว่าน่าจะฮิวแรงสุดในเกมแล้ว สำหรับผมนะ นี่ผมเล่นผมกดดันเลยเล่นทำไมมันไม่โหดเลยวะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
มันก็ง่ายแค่นี้เองนั่นแหละ
รู้อยู่แล้วว่าเราจะเอาชนะได้
แต่มันมีสิ้นส่วนแรกปะแบบ แบ็คโฮมันมีอะไรแรกไหม โปรดรับฟังเสียงของคน รักเธอจะดีไหม เจ็บคอแล้วเจ็บคอแล้วเข้าใจบอก อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือการสุ่มตัวนี้เอง ผมจะสุ่มไปเลยผมไม่สนหรอกเพราะว่าผม ก็ไม่สนแล้ว แค่เกลือหมด นี่คืออะไรไม่สุ่มจริงๆเหรอไม่สุ่มครับ เกมแม่งเล่นกับผมแม่งต่อยแม่งเลยเฮีย ต่อไปขอได้ด่าน hard ก่อนเดี๋ยวเล่นด่าน hard พลังแสนพลังผมล้านนึงพลังด่าน hard 700,000เลยทำไมมันเยอะจังวะ ชอบ แดนเหนื่อยแดนท้อแดนแทบจะขาดใจ
ฝันแห่ง
แดนไกลสะบง
ความแค้นแห่ง
ชัยชนะ
กันไกล
ดวงดาว
ผมไม่เข้าใจแค่นั้นเลย สวยตายสวย แสงจันทร์ skill ไปฟิว
ฝันแห่งชัยชนะ
จะมีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์น้ำลายพุ่ง
ความแค้นแห่งดวงดาว
เพียวหิว ต้มไม่มี damage เพราะว่าไม่ได้ <laughs> skill ไม่โดน ไม่ skill ไม่ได้ผ่าดิแบบป้างป้างป้างอะไรเงี้ย
คนปลอดภัยใช่ไหม
ถ้าเบื่อ ถ้าคนดูไม่โดนผมงอนคนดูแล้วเนาะ อันนี้คือ Thank you ว้าว นี่ไงมีไฮไลท์แล้วครับ60เลยเหรอเชี่ย คิดขอทุกวัน เพราะว่าตัวสั่นเอ้ยหนึ่งหุยใครที่ขาดแม่งแลกได้เลยนะเนี่ย ผมจะเอาอันนี้ครับ600แล้วจะเอาอันนี้ครับเพราะผมมีเศษแล้ว เฮ้ยคุกกี้โกซิลิน มีอีกแล้วเหรอตัวมันอะ ตัวใหม่มันจะมาอย่างนี้ไม่ได้เยอะเกินไปป่ะครับ แต่ว่ามันเยอะเกินไปแล้ว ข้ามหมดเลยผมแม่งขี้เกียจ จะบอกให้ตี กูอยากเล่นว่ะ ไว้ทีหลังนะ <laughs> พอแล้วดูเราไปเล่น พวกแบบ เฮ้ยอะไร อ๋อ เคลียร์ episode เดี๋ยวก็ได้10 ครั้ง10 ครั้งเลยเหรอ ผมรู้วิธีละผมเข้า arena แป๊บนึงแล้วผมจะแลกมีของแลกของยังไงเฮ้ยไม่ใช่ นี่ แลก แม่งหมดเลย แลกผมจะสุ่มด้วย พอดีผมว่าหิวพอดีเดินหิวกระหายนะขอโทษด้วยนะ มันแบบผ่าอะไรไม่ใช่ summoner แดนแม่งหลอนเลยละ ไป เกลือเฮ้ย แสงจันทร์เฮ้ย เชี่ยเอ้ยแสงจันทร์แสงจันทร์ไอ้สัส กูรั่วเลย ส่งของขวัญแบบรายวัน20 คน ปั๊บไป เราอัปเกรดท็อปปิ้ง ได้
มาถึงทะเลสีดำโดยไม่เกรงกลัวเหรอ
ขออัปเกรดท็อปปิ้งหน่อย นี่ท็อปปิ้ง เอา6แล้วกัน6ก่อน ถ้าสมมติถ้ามันได้แบบป้องกันผมจะทิ้งเลยลดความเสียหายดีๆได้อยู่ ถ้า9มันแบบออฟกากก็ ทิ้ง หุยลดความเสียหาย52 5.2ดิ เอิม ยู ทางเกม ขอเรื่องการโจมตีได้เหรอเอาไป1-1นะ อัพ ปุ๊บ แล้วค่อยลดความเสียหาย 5.7 เชี่ย เอาดี ขูไทม์สวย เฮ้ยมันก็เกินไปเปล่าเนี่ย เขาจะว่าผมโป๊ไหมเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ดี เอาไปแล้วขอลดความเสียหายอ่ะ โจมตีสวย ขอลดความเสียหาย เฮ้ยเชี่ยคนดูตังผมจะหมดตายขี้ก็ได้อยู่เก็บไว้กันไม่เอาละแต่ผม ไป N1 แล้ว พอเรากดเองแม่ง กดเอง กดเอง กดเองดีกว่า สวย ผมว่าน่าจะดีใช้ได้นะครับ 2นี่ เก็บไว้ อันนี้ก็ความเร็วใช่ปะเอาไปเลย 9พอ อัตราคิดคอน เราเอาให้มันหมดเลยแล้วกันเนาะ ลูกความเสียหาย 48 ไอ้ 4.8 เฮ้ย เวอร์ดู ลูกความเสียหาย 3 ชิ้นเลยหรือหรอ เชี่ยเต่างอยเลย เฮ้ย ไม่ใช่ คนละอย่าง โอ้โห ไอ้เชี่ยเพชรกูแม่งอย่างเถื่อนเลย มา จำเป็นต้องมี สังทองลูกแม่ งามแท้
มันลบล้างโลกค่ะ
แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เหล่าดวงดาวต่างขับขานบทเพลงเพื่อชัยชนะของเรา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
นี่แหละทีมแบบนี้แหละเอาไปดิไป ตาสตาร์แล้วกัน พี่อ้อ 20 นาทีแล้วเดี๋ยวพอแล้ว เอาคุณดูนะ เดี๋ยวดีวันนี้ผมพอแล้วนะครับผมขอตัวไปเล่นก่อน
ให้เป็นหน้าที่
1.5
ชัยชนะ
ขอดูให้ก่อน
ความแค้นแห่งดวง
ยากเหมือนกันหมอสงสาร สงสารนอน ใส่ยาซีไปโอ้
ความ
ตอนนั้นก็โดดเยี่ยมเหมือนกันหมอตู้มแบบพอ เขาแรงแล้วกัน
แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะ
และตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน เพื่อนกันเพื่อนกันกันกันเพื่อน กันเพื่อนกัน โอเคครับผมขออนุญาต ผมขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยบ๊ายบายครับผม